สวัสดีทุกท่านนะ ผมมาอีกแล้วตามคำเรียกร้องกับฮาวาซักแห้งทั้งสองสาขา สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่อิ๋วครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่อิ๋วเจ้าของร้านฮาวาซักแห้งทั้งสองสาขาเรานั่นเอง แต่ตอนนี้เราอยู่ที่สาขาอะไรครับพี่อิ๋ว
สาขาสองค่ะ
และสาขาหนึ่งอยู่ไหนครับพี่อิ๋ว
ประชาอุทิศสามสิบสามค่ะ
หมู่บ้าน
สุขนิเวศสอง
ขอเบอร์มือถือก่อนเผื่อใครจะติดต่อขอสอบถามรายละเอียดอะไรยังไง
ศูนย์หกสองสี่หนึ่งเก้าหกสี่เก้าหนึ่งค่ะ
ครบวงจรเรื่องซักผ้านะครับ แต่วันนี้ผมขอสอบถามข้อมูลหน่อย คือผมสงสัยมานานแล้วพี่อิ๋ว ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้
จ้ะ
ทำไมสูทผมทำบ้านผมก็ต้องบอกเอาไปซักแห้ง เฮ้ย ทำไมเราจะซักน้ำไม่ได้ พี่อิ๋วอธิบายหน่อยว่าซักแห้งเป็นยังไง และทำไมเราต้องซักแห้งพี่อิ๋ว
อ่า
เออ
เหตุผลที่ต้องซักแห้งเพราะว่าถ้าเราซักไม่เป็นไปลงเครื่องใช่ไหมคะ
ครับ
สูทน่ะมันจะมีอัดกาวที่ตรงหัวไหล่
อ่ะอ่ะอ่ะ
เสร็จปุ๊บพอเราไปลงน้ำแช่เครื่อง
ครับ
อัดกาวก็หลุดทรงก็เสีย
อ๋อ
อันที่สองเลยด้วยเนื้อผ้าค่ะ
อืม
แต่ละตัวเนี่ยเนื้อผ้ามันจะมีผ้าวู แล้วก็บางคนก็จะเป็นขนสัตว์
ครับ
ขนผสมหรือแม้แต่ขนจริงก็ห้ามลงน้ำไม่งั้นมันก็จะเสียรูปทรง ส่วนตัวนี้ค่ะ
อ๋อ
เราต้องใช้น้ำมันซักแห้งซัก
อ๋อ
เพราะว่าเขามีขน อันนี้จะเป็นยีนใช่ค่ะ
อ๋อนี่ยังเป็นขนอย่างเงี้ยใช่ไหม เป็นยีนแล้วก็มีขนเห็นไหม
ใช่ค่ะ อันนี้เราต้องใช้น้ำมันซักแห้งซัก แม้กระทั่งเสื้อขนเป็ดพวกนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อนี่เป็นขนเป็ดอ๋อ
ใช่ก็ห้ามลงน้ำบางคนจะลงน้ำเพราะคิดว่ามันสามารถลงน้ำได้
แต่จริงๆไม่สมควร
ไม่ได้ ใช่ ที่เขาบอกว่าเนื้อเป็ดจะนอนตายหรือนอนกลม
อ๋ออันนี้นี่เอง
ใช่
ก็คือเรื่องของเรื่องผมก็เข้าใจแล้วอ๋อคือบางทีเสื้อของเรามันราคาสูงๆ
ใช่ค่ะ
ซักน้ำไม่ได้ก็เพราะเหตุผลพวกนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราถึงจำเป็นต้องไปซักแห้งอย่างที่บ้านผมที่บ้านผมทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็บอกว่าเอาไปซักแห้งซักแห้งเพราะเหตุผลแบบนี้
ใช่ค่ะ
และซักแห้งมันดียังไงกว่าซักเปียก
ซักแห้งอ่ะมันดีตรงที่ว่าหนึ่งเลย อายุการใช้งานผ้าจะนานขึ้น เพราะว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่ตรงกับวัสดุผ้า
อ๋อ
อันที่สองเลยก็คือสีอะค่ะ
อ๋อ
มันจะไม่ซีดเร็ว เพราะว่าถ้าเราอะไปซักโดยที่ไม่รู้เรื่องไปตากแดดสีก็ซีด
ครับ
แล้วเนื้อผ้าพอเวลาโดนแดดมากๆค่ะ
อ๋อ
มันก็จะเปื่อยง่าย เส้นใยมันจะแบบ แห้ง
อ๋อ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านมีเสื้อดีๆที่ท่านถูกใจและราคาสูงๆ
ค่ะ
มาให้ผู้เชี่ยวชาญเขาขจัดคราบและรักษาความสะอาดให้ดีกว่า
ใช่
แล้วรูปทรงมันก็จะอยู่
ใช่ค่ะ รูปทรงจะอยู่
อ๋อมันไม่เสียทรง
ใช่
อ๋อผมเข้าใจอ๋อทีเนี้ยตายตาหลับแล้วอย่าลืมซักแห้งกับซักเปียกต่างกัน
ใช่ค่ะ
ถ้าเสื้อท่านมีคุณภาพที่ดีราคาสูงๆและเฉพาะของมัน
ค่ะ
มาให้ผู้ชำนาญการอย่างฮาวาซักแห้ง จัดการให้ดีกว่าและที่สำคัญเลยครับพี่อิ๋วของเราครับมีบริการอะไรบ้างฮาวาซักแห้งของเราทั้งหมด
ของเรามีบริการซักแห้ง แล้วก็มีบริการสปากระเป๋า
ฮะ
สปาหมวก
อ๋อก็มีเช่นกัน
มีค่ะ
อ๋อ โอเค
แล้วก็ในอนาคตเราจะมีทำสปาโซฟาให้ลูกค้านอกสถานที่
ผ้านวมได้ไหม
ผ้านวมได้
ตุ๊กตายักษ์
ได้อันนี้ได้
เล็กใหญ่แค่ไหนเราสปาให้หมด จำชื่อนี้ไว้ฮาวาซักแห้งนั่นเองยังไงขอให้กิจการเฮงๆปังๆนะครับขอเบอร์มือถือร้านอีกทีนึงเผื่อใครจำไม่ได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ ศูนย์หกสองสี่หนึ่งเก้าหกสี่เก้าหนึ่ง
สาขาหนึ่งอยู่ที่ไหนครับ
ประชาอุทิศสามสิบสามหมู่บ้านสุขนิเวศสอง
และสาขาสอง
อยู่หน้าปากซอยประชาอุทิศสามสิบสามค่ะข้างปั๊ม พี ที ค่ะ
มันอยู่ในกิโลเก้าท่านออกสามสามมาปุ๊บร้านอยู่ตรงข้ามเลย
ใช่
ที่จอดรถมีไหมไม่ต้องกลัวมันที่จอดรถคือประตูเขียวอยู่ติดกับปั๊มน้ำมันมีที่จอดรถให้ด้านหลังอย่าเข้าผิดซอยฝากในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งบริบทในการทำความสะอาดเสื้อดีๆนะครับทุกรูปแบบของท่านนั่นเองเอาฝากไว้ด้วยนะครับนะ
มีค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมกับพี่อิ๋วจบที่ร้านเลยครับ
ฮาวาซักแห้งค่ะ
ทั้งสองสาขาใกล้สาขาไหนใช้บริการสาขานั้นครบวงจรเรื่องความสะอาดแน่นอนฝากไว้ด้วยนะครับมีเรื่องราวอะไรดีๆติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไป CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันได้สวัสดีครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อแห้งกับเปียกมันต่างกันอย่างนี้ผมเข้าใจแล้ว อ๋อ
<laughs>
เลิศเลิศเลิศ